ทุกแนวค่ะ
ครับผมแพรวจัดตอนไหน
แพลวจัดตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงค่ะ
ครับผม
ฝากเปิดไว้ด้วย เก้าสิบแปดจุดห้า
ครับผม
คลิกเอฟ เอ็ม คือทั้งหกคลื่นที่เอ่อหกช่องที่มันล็อกไว้ได้ในรถอะฝากเปลี่ยนเป็น เก้าสิบแปดจุดห้า ให้หมดเลยขอบคุณค่ะ
จ้า คือเลขไหนเสียเนี่ยก็จะไม่เสียหายใช่ไหม
รบกวนนิดนึงไม่ขออะไรมากเลย
ได้ได้ อ่ะคนสุดท้ายอีกหนึ่งท่านครับฝากนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อเพื่อปุ่มกดมันพัง
ครับ
จะได้กดปุ่มอื่นแล้วยังติด เก้าแปดห้า อยู่
จ้า
นะครับผมกล้าครับก็จัดอยู่ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสี่โมงเย็นครับ
ครับผม
ที่เดียวกันเลยเบลด้วยอ่ะเบลจัดช่วงไหนครับ
โปรโมทช่วงตัวเองนิดนึงนะคะ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะเปิดมาฟังกันได้เลยใสๆสบายๆมีเพลงเพราะๆมาฝากกันแน่นอนค่ะ
ครับ ได้เลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเหล่าบรรดาดีเจแล้วก็โปรเจกต์ดีๆแบบนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอบคุณทั้งห้าคนที่อยู่บนเวทีนี้ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับโชว์ดีๆนะฮะจากโปรคาริวนั่นเองครับขอบคุณครับผม เอาละครับเดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปครับเราจะได้รู้กันแล้วล่ะว่า สี่คนสุดท้ายใครที่จะได้เป็น Seventeen Ambassador คนที่สิบสองประจำปีนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยน็อตขอเชิญเลยละกันสำหรับน้องๆทั้งสี่คนครับผมขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ